ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ 12 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง การรักษาในปีกของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม มาราคีบทที่ 4 ข้อที่ 2 แต่สำหรับคนเหล่านั้นที่ยำเกรงนามของเรา ดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรมซึ่งมีปีกรักษาโรคภัยได้ จะปรากฏขึ้น แล้วเจ้าจะกระโดดโลดเต้นออกไปเหมือนลูกวัวออกไปจากคอก มาราคีบทที่ 4 ข้อที่ 2 พี่น้องคะ ในพระคัมภีร์มีหลายครั้งที่ผู้คนแตะชายฉลองพระองค์ของพระเยซู และได้รับการรักษาทันที ยกตัวอย่างเช่น ลูกาบทที่ 8 พูดถึงผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องเลือด ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลา 12 ปี และใช้รายได้ทั้งหมดของเธอไปกับหมอโดยไม่มีประโยชน์อันใด แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า เธอแตะต้องชายฉลองของพระองค์ คือพระเยซู และในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุด คำว่าชายในข้อนี้คือกรัสเปดอน ในภาษากรีก ซึ่งหมายถึง ขอบหรือภู นอกจากนี้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงเยเนซาเรต ชาวแคว้นนั้นก็รีบไปหาพระองค์เพื่อการรักษา และพระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเขาทูลขอพระองค์โปรดให้พวกเขาได้แตะต้องเพียงชายฉลองพระองค์เท่านั้น และใครได้แตะต้องก็หายป่วยทุกคน ซึ่งเปิดเผยและยืนยันอยู่ในมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 36 พี่น้องคะ พวกเขาพาคนป่วยจำนวนมากมาหาพระเยซู และพระองค์ไม่ต้องทำสิ่งใด พวกเขาแค่จำเป็นต้องแตะชายฉลองพระองค์เท่านั้น นั้นน่าทึกมาก ในมาระโกบทที่ 6 ข้อที่ 36 กล่าวว่า ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน ในหมู่บ้าน ในเมือง หรือในชนบท ผู้คนก็เอาคนเจ็บป่วยมาวางกลางตลาด และทูลขออนุญาตจากพระองค์ ที่จะได้แตะต้องแม้เพียงชายฉลองพระองค์ และทุกคนที่แตะต้องก็หายป่วย ชายฉลองของพระเยซูมีความพิเศษอะไร ชาวยิวทุกคนก็มีชายขอบเหมือนพระเยซู ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 15 ข้อที่ 37 ถึง 38 ให้พี่น้องไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นหรือสไตล์ของเสื้อผ้า แต่เกี่ยวกับผู้ที่สวมใส่อยู่ คนเหล่านั้นที่สัมผัสพระองค์เพื่อการรับการรักษา เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา ดังนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระองค์ รวมทั้งชายฉลองของพระองค์ ย่อมทำให้เกิดการรักษาโรค พี่น้องคะ นั่นคือสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา ซึ่งบอกว่าดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรม ซึ่งมีปีกรักษาโรคภัยได้ปรากฏขึ้น คำว่าปีกคือคานาฟในภาษาฮิบรู ซึ่งหมายถึงเส้นขอบหรือชายขอบ พระเยซูมีการรักษาที่ขอบของพระองค์ และพวกเขารู้ถึงสิ่งนี้ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฤทธิอำนาจนั้นยังคงอยู่ในพระนามของพระองค์ ดังนั้นถ้าคุณป่วยในร่างกายของคุณวันนี้ หรือคุณรู้จักบางคนที่ป่วย จงใช้พระนามของพระเยซูต่อต้านความเจ็บป่วย โรค และความทุกข์พลภาพนั้น การรักษาได้ถูกรับประกันไว้แล้ว ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับความรักอันไร้ขอบเขตของพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อลูกๆของพระองค์ ที่อาจเจ็บป่วยในร่างกาย ที่พวกเขาจะลุกขึ้นจากสถานที่แห่งความจำกัด และพันธนาการนั้นในวันนี้ และเป็นคนที่มีสุขภาพดีและแข็งแรง ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า การรักษาในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ได้ถูกรับประกันไว้แล้ว พี่น้องคะ ในการแสวงหาการรักษาจากพระเจ้า เราจะต้องเข้าใกล้ชิดพระเยซูและมีชีวิตอยู่ในการประทับของพระองค์เสมอ เพราะว่าทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระองค์ รวมทั้งชายฉลองของพระองค์ ย่อมทำให้เกิดการรักษาโรค ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ผิดปกติในร่างกายของคุณ หรือของผู้อื่น จงใช้พระนามของพระเยซู ต่อต้านความผิดปกตินั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคภัย หรือสถานการณ์ใดๆในชีวิตของคุณ การรักษานั้นได้ถูกรับประกันไว้แล้วในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และนี่คือพระคุณของพระเจ้าเป็นความรักอันไร้ขอบเขตของพระองค์ เพราะเราสามารถที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นความบริบูรณ์ของเราในทุกด้านนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังในการดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะ สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองทุกด้านในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์